สวัสดีครับ อยู่กับผม NatKhammin Gaming ครับ กับเกม WWE smackdown vs Raw ครับ ปี 2011 นะครับผม มากันที่ศึกใหญ่ประจำปีอย่าง WrestleMania นั่นเองนะครับผมนะศึกนี้ต้องบอกนะครับผมว่าเป็นศึกใหญ่ที่สุดแห่งปีของ WWE นะ แต่กว่าจะจัดอีกทีก็เมษามีนาปีหน้านู่นเลยนะครับผม มาแมตช์นี้ฮะไม่มีอะไรครับ ผมเห็น WWE มีการ tribute นะ ครบรอบ 25 ปีการปล้ำนะของ Goldberg นะฮะ วันนี้ก็เลยจะเอาแมตช์ Goldberg มานะครับผม แต่ผมเคยทำแล้วแหละใช่ไหม Goldberg เจอกับ Stone Cold อย่างเงี้ยนะ หรือว่า Brock Lesnar นะฮะ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมเคยทำไหม แต่น่าจะยังไม่เคยทำนะฮะ แต่ก็ช่างเหอะฮะ คู่นี้เจอกันจนเบื่อแล้วนะ แล้วก็จะมีเจอกับ Bobby Lashley ใน Crown Jewel นะฮะ พูดถึง Crown Jewel ฮะ ผมนึกถึงอีกโชว์หนึ่งนะ Super Showdown นะครับผม แมตช์นั้นก็จัดกันที่ซาอุบ้าง หรือว่าทางออสเตรเลียบ้างบางแมตช์นะฮะ
The following contest is scheduled for one fall.
มา ออกมาก่อนเลยครับผม ลุงทอง
Approaching the ring from Tulsa, Oklahoma, the Dominator.
จากโทซาโอกาโฮมาฮะ Goldberg นั่นเองนะ เวอร์ชันนี้ไม่มีเคาะประตูเรียกมาก่อนนะฮะ นี่ออกมาแล้วจ้านะฮะ ลุงทอง Goldberg นั่นเอง ครบรอบการเดบิวต์ครั้งแรกนะ 25 ปีใน WCW นะครับผมนะ ก็วันนี้ฮะจะต้องมาเจอกับนะ ถือว่าเป็นศึกล้างตานะ ไม่รู้เหมือนกันว่าตาจะบอดไหมหรือว่าตาจะสะอาดนะฮะ ต้องมารอลุ้นกันนะครับผมในแมตช์นี้นะ พูดถึง Super Showdown นะ แมตช์หนึ่งที่ Goldberg นะ จะต้องขึ้นปล้ำนะฮะ แมตช์นั้นเพื่อนๆก็น่าจะรู้แล้วแหละ ถ้าผมเอ่ยมาสักขนาดนี้แล้วนะ จะต้องเจอกับใครคนใดคนหนึ่งนั่นแหละนะฮะ มา ระหว่างนี้ลุงทองฮะ ตอนนี้อายุก็โอ้โห 50 กว่าแล้วนะ ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะมีแรงขึ้นปล้ำอีกไหมนะ เพราะว่าในข่าวจีเวลนะ มีข่าวแว่วๆมาว่า Goldberg เนี่ยแหละจะขึ้นปล้ำอีกรอบนึงนะฮะ จะมาพร้อมกับบร็อกเลสเนอร์เลยนะ แต่ไม่รู้จะเจอกับใครนะครับผม นี่เลยคนนี้แหละนะ คนที่ทำให้กลายเป็นแมตช์อัปยศที่สุดแห่งปีนะฮะ <laughs> ถือว่าโอ้โห ถ้าเจอกันเร็วกว่านี้สัก 10 หรือ 20 ปีนะฮะ
And his opponent from Death Valley, weighing 299 pounds, The Undertaker.
ถ้าเจอกัน 10-20 ปีข้างหน้าไอ้ที่แล้วนะฮะแมตช์นี้ก็น่าจะการันตีคุณภาพอยู่เหมือนกันนะฮะ The Death Valley ครับ มาจากหุบเขามรณะฮะ นี่ The Undertaker นี่ ผมต้องทำเสียงอย่างนี้หน่อยนะ นี่ความมืดตื้อของแกฮะ ผมว่าจะทำเวอร์ชั่น Bad Ass มาเล่น Then vs Now อยู่นะ แต่ว่าด้วยความที่มันไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะฮะ จริงๆมันก็มีเวลาแหละ แต่ผมแบบว่า โอ้โห ช่วงนี้ติดธุระติดอะไรพวกนี้นะ การที่แบบมีแมตช์มามีช่วงเวลามานั่งพากย์อย่างนี้ได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะ ก็อย่างไรก็แล้วแต่นะ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปแมตช์มวยปล้ำแมตช์ไหนนะ ถ้าผมหาทำได้ก็จะหาทำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอย่างแน่นอนนะฮะ แมตช์นี้แซงคิวทุกแมตช์เลยนะ ผมว่าจะทำชิงแชมป์ Universal อยู่นะ ระหว่างโรมันเรนกับโลแกนพอลนะฮะ ที่จะจัดขึ้นใน Crown Jewel เนี่ยแหละนะครับผมนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าแมตช์นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับผม นี่เปิดไฟจ้า The Undertaker ชุด เอริเอทรีนี้เหมือนทรงคล้ายๆ Ministry of Darkness อยู่พอสมควรนะฮะ นี่มองด้วยความเครียดแค้นฮะ The Undertaker
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่ไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ
ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง TikTok และ Facebook แล้วนะ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยล่ะครับ มาแมตช์นี้ครับ 2 on 3 นะ หรือว่า 2 ใน 3 ฮะ ใครได้ 2 ก่อนก็ชนะไปในแมตช์นี้นะครับผม โกเบิร์กปะทะ The Undertaker ฮะ นี่ armbar สักหน่อย หักแขนหักแขนนะ โกเบิร์กบอก นี่ Lace up ฮะ Undertaker เหวี่ยงมาแล้วจับเสยฮะ body drop สักทีหนึ่งกระทืบฮะ มาแล้ว STO ฮะ หลังฟาดพื้นไปเลย แล้วโกเบิร์กกระทุ้งไข่นี่โอ้ย นี่แน่ ทีเดียวพอแล้วโกเบิร์ก แล้วมาจะใส่เป็น Belly Belly overhead suplex เลย clothesline สักทีหนึ่งฮะ โกเบิร์กกระทืบหลบได้ อันเดอร์เทเกอร์จับมาทุบหลังสักทีหนึ่งก่อน 2 ใน 3 ฮะแมตช์นี้นะ ก็คือใครได้ 2 ก่อนก็เป็นผู้ชนะไปนะครับผม กติกาสากลทั่วไปแหละนะฮะแมตช์นี้ไม่มี Extreme ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับผม มาใส่เป็น Sidewalk Slam เลย ทุบสักทีหนึ่งโกเบิร์ก ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นช่วงปี 2017 หรือ 2018 นี่แหละนะฮะ แมตช์อัปยศระหว่าง The Undertaker กับทางด้านของ Goldberg เนี่ยแหละใน Super Showdown นะ ถ้าผมจำศึกไม่ผิดน่าจะศึกนี้แหละนะฮะ คืออัปยศแค่ไหนอ่ะ ทั้งสองคนเกือบตายกันทั้งคู่อ่ะพูดอ่ะ Goldberg ก็ใส่เป็นอะไรนะ Jackhammer หัวเกือบปักพื้นนะ The Undertaker นะฮะ ขณะที่ Undertaker เองใส่ Tombstone ฮะ Goldberg เกือบคอหักอยู่เหมือนกันนะฮะ เลยทำให้ทั้งสองคนครับต้องมีเรียกว่าต้องมีบทด่วนนะฮะ มา Undertaker chokeslam แล้ว เตรียมเชือดแล้ว Goldberg บอกเอ้ยมันมี finisher ว่ะกูหนีก่อนดีกว่า นี่เตรียมเชือดแล้วจ้ามา Tombstone เลยไหม เอ้ยไม่ได้จับมา wrist lock สักทีนึงก่อน มานี่ บีด ทุบฮะ finisher หมดไปแล้ว Undertaker บอกน้อย Goldberg บอกมันหนีเหรอ มันกลัว นี่ DDT ซะเลย Jumping DDT ฮะ มา Undertaker กับ Goldberg ฮะ สองคนนี้ ก็คือเจอกันแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละนะฮะ ใน WWE ซึ่งเป็นศึกที่ โอ้โห หลายคนก็บ่นกันยับเลยฮะว่าการที่เอาสองคนนี้มาปู้ยี่ปู้ยำกันทำให้แบบ โอ้โห แมตช์นั้นนี่คือห่วยเลยนะ แล้วโดน jumping DDT อีกรอบนึงฮะ Goldberg มึงฟื้นมาทำไมฮะ รีบฟื้นเหรอ แล้ว Goldberg ทำอะไร เตะสักทีหนึ่งแล้วมาเสียบเข้าล็อกเลย ใส่แจ็ค เอ้าไม่ได้โดน neckbreaker ฮะ จะใส่ jackhammer ฮะ Undertaker แก้ไขมาทันแล้ว wrist lock ฮะ หมดแล้วจ้า finisher เหวี่ยงออกไปข้างนอกเวทีซะก่อนเลย Goldberg ฮะ นี่ คือต้องบอกว่า Goldberg นี้น่าจะเจอจอมพลังมาหมดทั้งสมาคมแล้วมั้งนะ พวก Undertaker นี่ก็เจอกันตอนแก่นะฮะ Triple H The Rock ขาดก็เจอ Stone Cold นั่นแหละ เพราะว่า Stone Cold ช่วงนั้นก็เลิกปล้ำพอดีใช่ไหม จะ Big Boot ฮะ หลบได้ Goldberg Brock Lesnar ก็เจอกันแล้วนะฮะ Bobby Lashley ก็เพิ่งมาเจอโรมันเรนก็เพิ่งเจอนะฮะ มาเสียบ อุ้ย snap suplex ฮะ Goldberg มี signature อยู่ มาตุยสักทีหนึ่งก่อน Undertaker Undertaker เดินเตะ มาเสียบเข้าล็อกใส่อะไรอะ power bomb ไม่ได้โดน reverse DDT โอ้โห Goldberg ไม่ได้ใส่ท่าดีๆแน่ ดูจากทรงแล้วทุบหลังสักทีหนึ่งก่อน Undertaker เตะคืนฮะ Goldberg มา clothesline สักทีหนึ่งมา เป็น combo clothesline ฮะ กลิ้ง 360 องศาเลย Undertaker แล้วลากศพขึ้นมา Goldberg จะทำอะไร Goldberg มาโดน side headlock ก่อน มานี่ มาเอ้ย hip thrust ฮะ ทุ่มข้ามสะโพกไปก่อน แล้วโดนตุยอีกแล้ว Goldberg คู่นี้ขยัน combo กันดีเหลือเกินฮะเคาน์เตอร์กันไปเคาน์เตอร์กันมา แล้วตุยอีกแล้ว Goldberg Goldberg โดนเสยอีกแล้ว โอ้โห <laughs> เล่นอะไรกันครับเนี่ยมาอันเดอร์เทเกอร์บอกกระทืบสักทีหนึ่งฮะหมั่นไส้มานานแล้วกระทืบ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  แมตช์นั้นถ้าผมจะไม่ผิดคืออันเดอร์เทเกอร์ใส่ chokeslam เอาชนะนะ แล้วโอ้โหมาก่อนเลยครับ signature ของแก spear เรียบร้อยเอาแล้วแล้วอันเดอร์เทเกอร์บอกกูฟื้นบ้างเฮ้ย นี่แยบสักทีหนึ่งก่อน มา Tombstone เลยหมั่นไส้มานานแล้ว มา Tombstone piledriver ตุ้งนุงเลย จับกดเลยกรรมการรีบนับเร็ว แลบลิ้นก่อน one two three เรียบร้อยหนึ่งแต้มฮะอันเดอร์เทเกอร์นำฮะ แมตช์นี้เอา3แต้มนะครับ เอ้ย เอา2แต้มนะ ก็คือ best of three นะฮะ แต่ best of three ที่ผมว่าบางทีก็จะประมาณแบบว่า2ใน3แมตช์นะฮะ ไม่ใช่แบบจับกด2ใน3แบบนี้นะ คือกติกาแบบ2ใน3ที่ผมเคยเห็นโดนปั๊มหนึ่งทีก่อนโกเบิร์ก ผลักฮะ2ใน3ที่ผมเคยเห็นที่แบบมันไม่ใช่แบบแมตช์2ใน3แมตช์ต่อแมตช์อะไรอย่างนี้ก็คือจะเป็นแบบ กติกาพิเศษนะอย่างแบบ อย่าง Undertaker ไอ้ Triple H กับ Shawn Michaels ในช่วงปี 2002 2003 อะไรประมาณเนี้ย นะแมตช์นั้นก็จะประมาณแบบว่า มี Steel Cage มีในส่วนของ Ambulance Match อะไรพวกนี้นะ คือแบบ เป็น ทุกๆหนึ่งแมตช์นะฮะ มีการจับกดปุ๊บก็จะมีเปลี่ยนกฎกติกาใหม่ในแมตช์ในครั้งต่อไปอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเวอร์ชันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะไม่มีนะฮะ เพราะว่าแม้แต่ Ambulance Match อะไรพวกนี้ก็ไม่มีใช่ไหม Steel Cage นี่ก็แทบจะไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่แล้วใส่เลย Last Ride ฮะ จึงไหม อัดจึงหนึ่งที Last Ride เขาให้ Undertaker Goldberg สลบเลยไหมยัง Goldberg บอก 25 ปีกูจะมาแพ้ง่ายๆอย่างนี้ได้ไงฮะ มาโกเบิร์กตุ้ยหนึ่งทีก่อน โชว์ spear ไปหนึ่งทีแค่นั้นเองฮะไอ้โกเบิร์ก Jackhammer ยังไม่ได้ใส่เลย ต่อยต่อย ต่อย โกเบิร์กมันเตี้ยกว่าอันเดอร์เทเกอร์หรือไงวะ หรือผมทำให้เขาเตี้ยกว่าเฉยๆแค่นั้นนะ มาเสียบเข้าล็อกแล้วมาใส่ underhook ฮะ underhook เฮ้ยเหวี่ยงให้ นี่ Undertaker บอก come on come on นะฮะ Goldberg บอกโอ้ยกู จะตุยเย่อยู่แล้วนะ ปั๊มคืนนี่เป็นไงล่ะ คนหนึ่งก็ 25 ปีแล้ว โอ้ย จะ chokeslam ฮะ โดนศอก แล้วเสียบเข้าล็อกใส่เป็น snap suplex ฮะ พลังแฝงทั้งคู่ออกไปหมดแล้วนะ พูดเลย นะ ดังนั้นคือก็สู้กันแบบอย่างนี้แล้วกันนะ jumping DDT อีกแล้ว โอ้โห Goldberg บอก 25 ปีกู จะมาแพ้ Undertaker อย่างนี้ก็จะกระไรอยู่นะ มาถีบสักทีนึงก่อน แล้ว Undertaker เดินมา wrist lock มาใส่เป็น combo ฮะ wrist lock แล้วก็นี่แน่ ผมงงกับไอ้ combo นี้นะ เดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนนะว่า combo นี้มันคืออะไรนะ จับเสยฮะ Goldberg เคยมีสถิติที่แบบว่าไร้พ่าย 173 หรือเปล่านะ ถ้าผมจำไม่ผิดขออภัยด้วยนะ จำผิดขออภัยไว้ก่อนเลย ลืมหาข้อมูลนะ 173 แมตช์ฮะ คือตั้งแต่เดบิวต์มาก็คือไร้พ่ายเลยนะ แล้วก็ได้แชมป์ทางด้านของ WCW ในช่วงนั้นด้วยนะ แต่ว่า ก็การมาแพ้เควินเนชฮะ โดยการเอากระบองไฟฟ้าทุบทำให้ Goldberg เสียสถิตินะฮะในแมตช์นั้น จากความช่วยเหลือของ Rest in Peace ฮะ Scott Hall นะฮะ มา Undertaker Tombstone แล้วไม่สนใจแล้ว ไป มึงไปซะ เรียบร้อย โอ้โห Goldberg kick out ยังไงก็ไม่ทันฮะ Undertaker ฮะ เอาชนะ Goldberg แบบใสสะอาดเลยนะ 2 แมตช์รวด <laughs> Goldberg บอกมึงเอากูมาย่ำยีอีกแล้วนะฮะ โอ้โห ผู้ชนะในแมตช์นี้ครับ
The Undertaker.
The Undertaker นะฮะ มา นี่แลบลิ้นปิ้นตาปิดไฟฮะ นี่ ก็อย่าลืมนะฮะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผม อย่าลืมนะฮะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเกมอะไรนะฮะ ก็มารอลุ้นกันได้เลยนะครับผม ซึ่งแมตช์หน้าก็อาจจะเป็น Goldberg กับโลแกน Goldberg แหละ <laughs> ขออภัยฮะ โรมันเรนกับโลแกนพอลแน่นอนนะครับผม ซึ่งแมตช์จะออกมาหน้าตาประมาณไหนนะฮะ เตรียมรับความผิดหวังกันไว้ก่อนเลยแล้วกันนะกลัวโลแกนพอลมันจะชนะนะ ฮะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลากันไปแล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีนะครับผม บ๊ายบายนะครับ